สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนครับ พอดีเช้าเช้าฝนตกนะครับ เรามีสวนเกษตรนะครับ แบบเกษตรพอเพียง ใช้ปุ๋ยแบบธรรมชาตินะครับ เป็นปุ๋ยหมัก ก็มีผักหลายๆอย่าง มีเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็สั่งออเดอร์มาได้นะครับ เขียนชื่อที่อยู่นะครับ เบอร์โทรนะครับ ต้องการผักในสวนของเราต้องการกินนะครับ แบบสดๆนะครับ ถ้าระยะไม่เกินสิบกิโลนะครับ ก็เดี๋ยวมีแก๊ปไปส่งให้ที่บ้านนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดอยู่ไกลนะครับ หรือสั่งเป็นออเดอร์มานะครับ เราก็จะแพ็คจัดส่งให้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมนะครับ เรื่อยๆครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในร่องสวนที่เราทำไว้ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ มีหลายๆอย่างครับ พื้นที่ด้านหลังบ้านนะครับ ก็เป็นปลูกผักสวนครัวนะครับ เล็กๆนะครับ ไว้จิ้มน้ำพริกไว้เอ่ออันนี้ฟ้าทะลายโจรนะครับ ก็ทำไว้เพาะไว้ครับ ก็มีต้นไม้ในสวนนะครับ เพาะไว้หลายๆอย่างนะครับ ก็อันนี้อร่อยนะครับจะออกเผ็ดๆหน่อย แต่หอม หอมมากๆครับ มีผักหลายๆชนิด มีทั้งพริก มีทั้งทุกอย่างนะครับ อันนี้ต้นไม้ทำเป็นสวนเล็กๆนะครับ เดินข้างหลังบ้านนะครับ สำหรับท่านใดต้องการฟ้าทะลายโจรนะครับ ก็ต้นละห้าสิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวแพ็คให้นะครับ อันนี้ปลูกไว้สวยงาม พันธุ์นี้หายากครับ อันนี้มาชมในสวนนะครับ ก็จะมีมะนาว มีมะเขือพวงนะครับ มีชมมาเรื่อยๆนะครับ ครับ ก็ทำการเกษตร นี่ต้นมะม่วงหางมะนาวโหนะครับ อันนี้ วันนี้ฝนตก ร่องสวนก็เลยชุ่มฉ่ำแล้วก็ มีจอกแหนนะสีเขียวนี่มะนาว มะนาวไว้ เรียกมะนาวแป้นมะนาวแป้น ก็ดีครับมีมะนาวกินทั้งปี ไม่ต้องออกซื้อ หรือมากก็จะกินน้ำพริกนะครับผักจิ้ม ครับ มะนาวเราก็เพาะไว้หลายต้น แต่มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับที่ผมชอบกินก็คือต้องเม็ดสีดำๆถึงจะอร่อยนะครับจะหวานๆนะจะไม่ออกเปรี้ยวมาก นะครับ ส่วนต้นพริกนะครับเราปลูกพริกไว้เป็นพริกเหมือนปอกเป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับมันจะเผ็ด นะครับ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เป็นพริกขี้หนูนะครับ แล้วก็จะมี ถั่วฝักยาวอันนี้เราปลูกไว้กินแล้วก็ ขายบางอย่าง แต่ว่าเวลาปลูกจากต้นสดๆเนี่ยครับเอาไปกินผัดจะหวานมาก อันนี้มะเขือนะครับเราจะมีมะเขือ มีของกิน จะมีต้นแค ดอกแค นะครับ ส่วนมากจะกินแกงส้มกันนะจะมีผักบุ้งต้นแค ดอก นะครับ แล้วก็มี ที่จิ้มน้ำพริกก็จะมีมะเขือมีพริกนะครับ กินกันง่ายๆอันนี้จะเห็นดอกต้นพริกนะครับใบเบยจะสวยมาก อันนี้เป็นใบที่แพงมาก นะครับเป็นใบด่าง นะครับต้นพริกจะเป็นดอกธรรมชาตินะครับนี่ต้นมะเขือ นะครับออก ยอดนี้จะเป็นใบด่างๆนะครับอันนี้จะเป็นพันธุ์ของเขาเลย นะครับ แต่เผ็ดนะครับบอกตรงๆว่าเผ็ด แต่ว่ารสชาติ คือกินแล้วน้ำตาไหลฮะ <laughs> ครับอันนี้สะเดามันนะครับสะเดามัน อันนี้มีให้กินทุกวันทุกเช้านะครับสะเดามัน ฉะนั้นลูกค้าท่านใดสนใจ ก็สั่งออเดอร์เข้ามานะครับอยากได้ของอะไรเราจะมีตะไคร้นะครับ มีตะไคร้มีคะน้าเม็กซิโก คะน้าเม็กซิโกก็ เลือกเฉพาะยอดอ่อนๆนะครับ ใช้พริกกระเทียมนะครับ ตำเข้าแล้วก็ น้ำมันหอยน้ำตาลหน่อยนึง หั่นบางๆนะครับ ถ้ากินแบบกรอบๆแต่ถ้า เรียกว่าถ้าผู้สูงอายุกินก็ต้องต้มก่อน ต้มให้อ่อนหน่อย แล้วก็เอามาผัดน้ำมันหอย อันนี้ก็จะอร่อย นะครับ ครับนี่เราจะปลูกสะเดา มีผักบุ้ง มี ของครบนะครับ ครับมาชมดอกอัญชันนะครับ ดอกอัญชันเรามีทั้งดอกสดนะครับ แล้วก็ดอกแห้ง เราขายถุงละสิบบาทกับยี่สิบบาทนะครับ ไม่ได้ขายแพง ทุกอย่างเกษตรที่สวนนะครับ จะใช้ปุ๋ยหมักนะครับ จะใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยที่ ซื้อ แปดถุงร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นปุ๋ยธรรมชาติ เราจะใช้แบบ พอเรากินเองด้วยนะครับ เรื่องของเรื่อง เราจะขายคนอื่นกินก็ต้องปลอดภัยนะครับ ลองมาชมเรื่อยๆนะครับ ก็ยังมีต้นพริกต้นมะเขือเราปลูกไว้นะครับ การใช้เวลาก็นานเหมือนกันนะครับ การเพาะการดูแล นะครับ ถ้าอากาศร้อน ก็จะขึ้นยากนิดนึง จะใช้น้ำเยอะนะครับ แต่ถ้าอากาศหน้าฝนนี้อากาศจะดีมาก นะครับ ตะไคร้เราจะมีตะไคร้แกงกับตะไคร้หอมนะครับ ไว้ทำเป็นสมุนไพร ลูกค้าท่านใดชอบก็สั่งออเดอร์มาได้ครับ ตะไคร้ สิบบาท ยี่สิบบาทได้ครับ ไม่แพง ใบยอเราก็มีนะครับ ใบยอนี้ก็รักษา ได้หลายอย่างนะครับ เราเป็นสมุนไพร นะครับ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ ครับในร่องสวนอันนี้ ฟักทองนะครับ ปลูกไว้เพิ่งปลูกนะครับ ฟักทอง ครับ แต่กินยอดก็อร่อยนะครับ ต้มกับ ครับ อันนี้ เก็บมาสองสามรอบแล้วนะครับมะม่วงหาวมะนาวโห แต่ก็ยังขึ้นออกเรื่อยๆนะครับ ต้องรอเม็ดใหญ่ๆครับ ผมชอบกินเม็ดออกดำๆหน่อย มันออกหวานๆอ่า ครับ ดอกอัญชันกับดอกแคนะครับเนี่ยอันนี้เพื่อนท่านใดสนใจก็โทรถาม ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สาม ห้า สาม หก เก้า ครับ